สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าสอนเด็กให้เข้าใจเรื่องของความสุขอย่างไรค่ะ พอทุกคนได้ยินคำนี้อาจจะสงสัยว่าความสุขเป็นเรื่องที่ต้องสอนหรอ และมันจะสอนได้อย่างไร มันยากหรือเปล่า นี่ขอตอบสั้นๆเลยนะคะว่า ความสุขเป็นเรื่องที่ต้องสอน และจำเป็นที่ต้องสอน และมันไม่ยากขนาดนั้นค่ะ นิดรับประกัน โดยคลิปนี้นะคะ เราจะพูดด้วยกันอยู่ 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือ lecture note สั้นๆ วิธีการเรียนรู้ และส่วนที่ 2 นะคะ ก็คือเรื่องการใช้เครื่องมือการสอนเรื่องความสุขค่ะ เรามาพูดกันในส่วนแรกนะคะก็คือ lecture note สั้นๆ วิธีการเรียนรู้ นิดชอบอยู่ทฤษฎีหนึ่งค่ะ นั่นคือทฤษฎี information processing แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ นิดจะไม่พาทุกคนมา lecture ทฤษฎียากๆ แต่นิดค่ะจะขอสรุปเป็นคำง่ายๆ เพียง 3 คำเท่านั้น นั่นก็คือคำว่า รับข้อมูล ตั้งใจ และทวนบ่อยๆ ค่ะ กระบวนการนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสอนเด็กให้เด็กเข้าใจเรื่องราวบางอย่าง เพื่อให้เด็กๆอะค่ะ ได้ทำความรู้จักกับมันว่าอ๋ออ๋ออ๋อเจ้าสิ่งนี้ หน้าตาแบบนี้ รู้สึกแบบนี้ เรียกว่าความสุข ในขณะที่เรานะคะสอนหรือขณะที่เด็กๆรับข้อมูลค่ะ เราต้องพยายามทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากจะตั้งใจฟัง อยากจะตั้งใจเรียนรู้ เพราะจะช่วยทำให้เขาค่ะ สามารถเริ่มเข้าใจได้ดีมากขึ้น เริ่มจำมันได้ และสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับหัวข้อในทฤษฎีนี้ก็คือการทวนบ่อยๆค่ะ การทวนบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เด็กนะคะ สามารถเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ได้ดีมากขึ้น สามารถจำได้ดีมากขึ้น และสามารถใช้กับเรื่องราวต่างๆ ได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ฟังดูแล้วบางครั้งก็อาจจะยังรู้สึกว่ามันก็ยังยากอยู่นะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณรอต่อจากนี้ และตั้งใจดูดีๆ ก็จะมีของแถมให้ โห มาเป็นเพลงเลยค่ะ ก็จะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาสู่ส่วนที่2แล้วค่ะ คือส่วนของการสอนการใช้เครื่องมือการสอนความสุขของเด็กๆ ซึ่งก็จะทำให้เรานะคะ เข้าใจในส่วนแรกมากขึ้นค่ะ โดยของที่เราจะมาสอนกันวันนี้นะคะ มาเป็นแพ็กเกจ2 ชิ้นค่ะ นั่นก็คือ Diary 1 วันกับน้องปลาดาว และ Diary ในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับเครื่องมือที่1นะคะ หรือ Diary 1 วันกับน้องปลาดาว เป็นเครื่องมือค่ะที่เราเหมือนจะพาเด็กๆเนี่ยมารู้จักว่าความสุขเนี่ยนะมันหน้าตาเป็นยังไง และอารมณ์ของเราต่างๆค่ะ มันเกิดขึ้นตอนไหนได้บ้าง ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ วันนี้คือเช้าสดใสของฉัน เพราะมันเป็นวันหยุดที่ฉันจะไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ฉันเนี่ยนะจะเล่นเกมทั้งวันเลย แต่ ความฝันก็ต้องฝันสลาย เมื่อเสียงปีศาจหรือเสียงของคุณแม่ดังมา คุณแม่สั่งให้ฉันทำงานเยอะมาก ทำนู่นนี่นั่น เฮ้ยความสุขหายไปหมดเลยอะ และก็ด้วยความที่ฉันเนี่ยนะไม่พอใจเลยที่แม่สั่งให้ฉันทำงานเยอะแยะมากเลย ฉันก็เลยเดินเสียงดังเลยเป็นตึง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 แม่ก็พิโรธมากกว่าเดิมจ้า ก็โดนบ่นยาวๆกันไปอีกเด้อ โอ้ยเมื่อยตัดหญ้ามันก็เมื่อยเมื่อยทำไมมันเมื่อยขนาดนี้เซ็งก็เซ็งแดดก็ร้อนเฮ้ยกว่าจะตัดหญ้าเสร็จ เด็กๆคะเวลาที่เราเซ็งเนี่ยแต่เราต้องทำงานเด็กๆจะทำยังไงให้เราหายเซ็งคะพี่เนี่ยจะใช้เทคนิคนึงเลยค่ะก็คือทำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอ่ะเรามาช่วยกันร้องเพลงนี้ละกันมีใครร้องได้บ้างคะกับเพลงดีอะของวง BNK อ่ะเรามาตัดหญ้านะทำท่าตัดหญ้าเราร้องเพลงไปด้วยกันนะอะดีอะดีอะดีอะอะดีอะดีอะดีอะอาอียะอาอียะอา พอตัดหญ้าเสร็จทำนู่นนี่นั่นเสร็จหันไปดูนาฬิกาวายตายแล้วเที่ยงครึ่งถือว่าท้องมันร้องโจ๊กโจ๊กโจ๊ก หอมจังเลยกลิ่นอะไรอ่ะฉันก็เดิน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  หู นี่มันคือไข่เจียวที่แม่ทอดใหม่ๆทำไมมันหอมอย่างนี้ล่ะ หอม สุขค่อยอร่อยเวอร์หลังจากที่เรากินเสร็จอะไรเสร็จเนอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาดฉันก็อยากจะว่างจังเลยทำยังไงดีขอแม่เล่นอินเทอร์เน็ตละกันเนาะแม่คะแม่คะหนูขอเล่นอินเทอร์เน็ตหนูขอเล่นเกมได้ไหมคะหนูขอดูหนังได้ไหมคะแม่บอกว่าให้เล่นได้1 ชั่วโมง <laughs> เล่นเกมคงไม่ทันแล้วอะเขาจะเล่น ROV เนอะเพื่อนก็ไม่อยู่ละก็เศร้าจัง โอเคโอเคเพื่อนไม่อยู่ละ ดูซีรีส์ตอนใหม่ละกัน1 ชั่วโมงพอดีแน่ๆโหก็ดูซีรีส์ไปดูมาจิกหมอนพระเอกกับนางเอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขิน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 โอ้ยจิกหมอนไปจิกหมอนมาเขินจังเลย ฮะโดยรวมๆของวันนี้เนาะก็มีแบบ ทุกข์บ้างสุขบ้างแต่โดยรวมๆก็สุขมากกว่าทุกข์อ่ะวันนี้ก็โอเค1 วันแล้วแหละ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเล่าไดอารี่ของนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในการเล่าไดอารี่ของนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงทุกตัวอักษรเนอะแล้วมันก็มีการ add on หรือเป็นเพิ่มบทหลายๆอย่างเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการชวนเด็กๆร้องเพลงการชวนเด็กๆทำท่าทางและมีการพูดคุยกับเด็กๆสิ่งนี้ค่ะนี้จะขอสรุปสั้นๆว่ามันเกี่ยวข้องกับกระบวนการเรียนรู้ผ่านทฤษฎี Information Processing ยังไงค่ะ ข้อแรกนะคะ เรื่องราวในไดอารี่ค่ะ มันคือการที่สอนให้เด็กๆเนี่ยรับข้อมูลและเข้าใจในเรื่องของอารมณ์ค่ะว่า เมื่อไหร่ที่เรามีความสุข เมื่อไหร่หรอที่เรามีความทุกข์นะคะ ถัดมาค่ะ การที่นิดเนี่ยเหมือนใส่กิมมิคหรือให้เด็กๆเนี่ยได้ร้องเพลงได้ทำท่าทางตามนะคะ ก็เป็นส่วนที่เราให้เด็กๆเกิดความตั้งใจค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถตั้งใจนะคะ ฟังไดอารี่ของเราตั้งแต่ต้นยันจบและฟังอย่างมีความสุขค่ะ และเครื่องมือที่2นะคะ นั่นก็คือไดอารี่ประจำวันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไดอารี่ประจำวันเนี่ยค่ะ เน้นในกระบวนการทวนบ่อยๆนะคะ ซึ่งไดอารี่ที่นิดอยากให้ทุกคนทำเนี่ยนิดไม่เอาเวอร์ชันสายโหดนะ ไม่เอาเวอร์ชันแบบเขียนเยอะๆ เขียนทุกวัน เขียนทุกอย่าง ไม่เอาไม่เอา และก็ไม่เอาเวอร์ชันแบบต้องส่งคุณครูตรวจนะ ต้องส่งพ่อแม่เซ็นลายเซ็นอันนั้นก็ไม่เอานะคะ นิดอยากได้เวอร์ชันไดอารี่แบบมันเป็น memo ของเด็กๆ ในการบันทึกความรู้สึกของตัวเองอะค่ะว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไง มากน้อยแค่ไหนก็ได้ โดยนี้นะคะก็จะมีไดอารี่แนะนำค่ะ นั่นก็คือไดอารี่จิ๋วด้วยกระดาษ A4 นะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเรานะคะจะพับกระดาษเป็นแบบช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นก็จะพับให้มันเป็นเหมือนสมุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ หน้าแรกของเรานะคะ เราก็จะแบบวาดรูปตกแต่งเนอะเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ create ตามสไตล์เราเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเขียนหน้า1ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหน้า7 นั่นหมายความว่าไดอารี่จิ๋วเนี่ยใช้ได้1สัปดาห์นะ เพราะ1สัปดาห์มี7วัน หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะให้เด็กๆอะค่ะ มาบันทึกอารมณ์ของตัวเองนะคะ โดยก็จะแบบบันทึกง่ายๆ น่ารักน่ารักค่ะ อย่างวันแรกนะคะ นี่ก็แบบบันทึกว่าแบบอาหารไม่อร่อย ก็จะทำหน้าด้วย หรือ เหนื่อยจังเลยช่วยแม่เก็บส้ม อุ้ยแต่ตอนแอบชิมส้มมันอร่อยมาก ส่วนวันที่2นะคะ ก็จะแบบวาดหน้ายิ้มใหญ่ๆเลย เพราะวันนี้ฟินมาก ได้ฟังเพลงใหม่ของ BTS ค่ะ การที่เราให้เด็กบันทึกไดอารี่ไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเกิดกระบวนการทวนซ้ำๆ เพื่อทำให้เขาเข้าใจมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องมือทั้ง2เครื่องมือ นิดก็เชื่อว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์และสามารถสอนให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องของความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ